นี่คือส่วนแรกของเรื่องที่คุณขอครับ ในคืนที่โตรอนโตถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา เสียงระฆังโบสถ์ดังแว่วก้องกลางอากาศเย็นจัด กลิ่นหอมของดอกกุหลาบสะดอบอวนอยู่ในโถงแต่งงานหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนผ้าม่านสีทองเหลืองอร่าม ผู้คนแต่งกายหรูหราส่งเสียงหัวเราะปนตื่นเต้นราวกับฝัน แต่ในดวงตาของเจ้าสาวชาวอินเดียกลับแฝงแววลึกลับ เธอยืนสงบสวมชุดสารีสีแดงสดประดับทอง แขนเต็มไปด้วยกำไลแก้วกระทบกันดังกริกทุกการเคลื่อนไหว เจ้าบ่าวชาวแคนาดายิ้มกว้างดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง เขาคือชายหนุ่มผู้มั่นใจว่าคืนนี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แขกหลายสิบคนรอคอยช่วงเวลาสำคัญด้วยใจเต้นระทึก เสียงดนตรีอินเดียผสมตะวันตกก้องสะท้อนทั่วห้องโถง แต่มีใครบางคนกำลังจับตามองเหตุการณ์นี้จากเงามืด สายตาคมเข้มคู่นั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ไม่อาจอธิบาย และไม่มีใครรู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดโปงในไม่กี่ชั่วโมง กลิ่นไวน์แดงผสมเครื่องเทศจากอาหารอินเดียตลับอวน เสียงพูดคุยกระซิบกระซาบดังสลับกับเสียงแก้วกระทบกันเบาๆ แขกบางคนเริ่มสังเกตท่าทางแปลกๆของเจ้าสาวที่ไม่ยิ้มตอบ เธอเหลือบมองประตูเป็นระยะเหมือนกำลังรอใครบางคน เหงื่อเล็กๆผุดบนหน้าผากแม้ห้องเย็นด้วยเครื่องปรับอากาศ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอย่างรีบเร่งตรงเข้ามาในโถงแต่งงาน ประตูไม้บานใหญ่เปิดออกพร้อมเสียงลมหนาวพัดเข้ามา ชายวัยกลางคนเชื้อสายอินเดียก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาตะโกนชื่อเจ้าสาวเสียงดังจนทุกคนหันขวับ ความเงียบปกคลุมบรรยากาศทันที เหมือนเวลาหยุดเดิน เจ้าสาวสะดุ้งเฮือกกำไลบนแขนสั่นไหวไม่หยุด ชายคนนั้นก้าวตรงมาด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถามรุนแรง เขาหยิบซองเอกสารหนาโยนลงตรงหน้าผู้คน รูปถ่ายมากมายหล่นกระจายเต็มพื้นห้อง ภาพทุกใบคือเจ้าสาวในชุดแต่งงานกับชายต่างหน้าตา เสียงอุทานดังระงมแขกหลายคนปิดปากด้วยความตกใจ เจ้าบ่าวยืนตัวแข็งมือสั่นจนแก้วไวน์ร่วงแตกกับพื้น สายตาเขาสั่นไหวเหมือนถูกแทงกลางใจอย่างแรง เจ้าสาวรีบก้าวถอยหลังดวงตาวาววับเหมือนสัตว์ติดกับ ชายวัยกลางคนประกาศเสียงก้องว่าเธอคือคนโกงแต่งงาน เขากล่าวหาว่าเธอหลอกแต่งงานเพื่อวีซ่าหลายครั้ง รูปถ่ายคือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้แม้สักใบเดียว เสียงวิจารณ์ดังอื้ออึงแขกหลายคนเริ่มถ่ายรูปด้วยมือถือ เจ้าบ่าวหันมามองเจ้าสาวด้วยความสิ้นหวังเต็มเปี่ยม น้ำตาเอ่อคลอแต่ริมฝีปากยังสั่นไม่ออกเสียง กลิ่นเครื่องหอมจากชุดเจ้าสาวกลับกลายเป็นเหม็นฉุนแปลกๆ หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมากลางอก เขาก้าวไปถามเธอด้วยเสียงสั่นว่าเรื่องนี้คืออะไร เธอเม้มปากแน่นไม่ยอมตอบแม้สักคำ ดวงตาทุกคู่จับจ้องด้วยความอยากรู้และตกใจ เสียงกลองอินเดียที่เคยดังถูกหยุดตัดขาดอย่างกระทันหัน ความเงียบเย็นเยือกกดทับเหมือนอากาศไม่มีออกซิเจน ชายวัยกลางคนตะโกนซ้ำว่าเจ้าสาวกำลังหลอกลวงทุกคน เจ้าบ่าวยกมือกุมขมับน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างสิ้นหวัง เขาหมุนตัวออกจากโถงด้วยฝีเท้าหนักหน่วงเต็มไปด้วยโกรธ แขกหลายคนตะโกนเรียกแต่เขาไม่หยุดฟังแม้สักคำ เจ้าสาววิ่งตามไปร้องเรียกชื่อด้วยเสียงแตกพร่า เสียงส้นเท้าของเธอกระทบพื้นไม้ก้องสะท้อนหน้าหวาดหวั่น ประตูโถงแต่งงานปิดตามหลังเหลือแต่ความสับสนเต็มห้อง แขกเริ่มแตกกลุ่มพึมพำกันถึงเรื่องฉาวที่เพิ่งเกิดขึ้น ภาพถ่ายยังคงเกลื่อนอยู่บนพื้นเหมือนหลักฐานจากฝันร้าย กลิ่นเครื่องดื่มที่หกเปื้อนผสมเลือดจากเศษแก้วบาดมือใครบางคน ทุกอย่างกลายเป็นฉากอับปางของงานแต่งที่ควรเป็นสุข แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าฝันร้ายนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะข้างนอกท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดำเคลื่อนมาปกคลุม สายลมหนาวพัดแรงจนต้นไม้ริมถนนลู่เอนไปมา เจ้าบ่าวหยุดยืนตรงมุมมืดริมถนนหายใจหอบ เสียงเครื่องยนต์รถแล่นผ่านไปเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ร้าย เจ้าสาววิ่งตามมาทันมือเธอสั่นไหวคว้าต้นแขนเขาไว้ ดวงตาทั้งคู่สบกันในเงามืดเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาตะโกนถามว่าทำไมเธอต้องหลอกเขาอย่างโหดร้าย แต่เสียงร้องนั้นถูกกลืนไปกับเสียงฟ้าผ่าก้องกังวาน เงามืดข้างหลังเริ่มปรากฏร่างลึกลับที่ก้าวเข้ามาใกล้ ร่างนั้นถือวัตถุโลหะบางอย่างสะท้อนแสงฟ้าแลบ และไม่มีใครในงานแต่งรู้เลยว่ากำลังมีเลือดจะหลั่งในคืนนี้ ได้เลยครับนี่คือ part สองของเรื่องต่อจากตอนแรก สายฝนโปรยลงมาหนักจนถนนทั้งสายเปียกมืดเย็นเยือก เสียงฟ้าร้องดังก้องสะท้อนตึกสูงริมถนนในตัวเมืองโตรอนโต เจ้าบ่าวยืนตัวสั่นดวงตาแดงก่ำเหมือนกำลังจะร้องไห้แตก เจ้าสาวพยายามจับแขนเขาแต่เขาสะบัดหนีอย่างแรง เสียงรองเท้ากระแทกน้ำกระเซ็นดังชัดในความมืดร้าง เธอตะโกนว่าเธอมีเหตุผลแต่คำพูดไร้คนเชื่อถือ กลิ่นควันรถผสมกลิ่นดินเปียกคละคลุ้งรอบตัวทั้งสอง ชายปริศนาที่ถือโลหะในมือก้าวเข้ามาใกล้ แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นดวงตาคมเต็มไปด้วยความอาฆาต เจ้าบ่าวเหลียวมองแล้วถอยหลังไปชนผนังอิฐเปียก เสียงหัวใจเขาเต้นรัวเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด เจ้าสาวหอบหายใจมือเธอสั่นราวกับกำลังจะทรุด ชายลึกลับยกท่อนเหล็กขึ้นสูงเหมือนพร้อมจะฟาด เสียงลมพัดหวีดดังลอดช่องตึกสร้างบรรยากาศสยอง ทันใดนั้นเสียงไซเรนรถตำรวจแว่วมาแต่ไกล ชายลึกลับชะงักก่อนจะวิ่งหายไปในตรอกมืด เจ้าบ่าวทรุดลงกับพื้นน้ำสกปรกหายใจหอบที มือสั่นกุมหน้าอกเหงื่อผสมฝนไหลท่วมใบหน้า เจ้าสาวคุกเข่าข้างเขาน้ำตาไหลพรากเหมือนเสียสติ แต่แววตาเธอไม่ใช่ความรักกลับเป็นความหวาดกลัว ตำรวจสองนายวิ่งเข้ามาในตรอกพร้อมไฟฉายส่องสว่าง แสงไฟเผยให้เห็นคราบโคลนและร่องรอยการต่อสู้บนพื้น เจ้าสาวรีบอ้างว่าโจรจู่โจมพยายามทำร้ายเธอกับเจ้าบ่าว เสียงเธอสั่นคล้ายตื่นตระหนกแต่ไม่มองตาใครเลย เจ้าบ่าวนั่งนิ่งเหมือนหุ่นไร้ชีวิตไม่พูดแม้คำเดียว ตำรวจจดบันทึกแต่สีหน้าสงสัยปนระแวงแวววับชัดเจน หนึ่งในตำรวจถามถึงซองเอกสารที่ปรากฏในงานแต่ง เจ้าสาวอึกอักก่อนบอกว่ามันเป็นการใส่ร้ายจากศัตรูเก่า ตำรวจมองเธอนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือ สายฝนยังคงตกหนักเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังไม่หยุด เจ้าบ่าวลุกช้าๆเหมือนหมดแรงเดินเลี่ยงไปโดยไม่พูด เจ้าสาวรีบตามแต่ตำรวจยกมือห้ามและขอสอบถามเพิ่ม เธอยืนแข็งค้างอยู่ตรงนั้นเหมือนคนถูกขังในความมืด ในใจเธอรู้ว่าแผนการเริ่มพังลงอย่างช้าๆ เธอได้แต่หวังว่าความจริงทั้งหมดจะยังไม่ถูกเปิดโปง กลางดึกนั้นเจ้าบ่าวกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กริมถนนสายเงียบ ห้องสลัวเต็มไปด้วยกลิ่นบุหรี่เก่าที่ฝังอยู่ในผนัง เขาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้เก่าเสียงไม้ดังเอียดน่าขนลุก ภาพถ่ายที่กระจายเต็มพื้นโถงแต่งงานวงเวียนในหัว ทุกไปเหมือนคำพิพากษาตอกย้ำว่าเขาคือเหยื่อคนหนึ่ง เสียงโทรศัพท์สั่นกระทันหันทำให้เขาสะดุ้งเฮือก หมายเลขที่ปรากฏไม่คุ้นตาและไม่มีชื่อบันทึกไว้ เขาลังเลก่อนกดรับด้วยมือสั่นไม่หยุด เสียงชายแปลกดังลอดสายเข้ามาแผ่วแต่เด็ดขาด เขาพูดว่าคืนนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เจ้าบ่าวถามว่าเขาเป็นใครแต่เสียงหัวเราะเย็นเยียบตอบกลับ เสียงนั้นบอกว่าเจ้าสาวไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเป็น ตามมาด้วยประโยคที่แทงใจอย่างแรงว่าเธอมีสามีอยู่แล้ว เจ้าบ่าวช็อกจนเงียบหัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด สายถูกตัดทันทีทิ้งไว้เพียงความเงียบว่างเปล่า เขาลุกพรวดไปคว้าขวดเหล้ารินดื่มรวดเดียวจนหมด รสขมฝาดแผดเผาลำคอแต่ไม่ดับความเจ็บในอก เขาขว้างขวดแตกกระจายบนพื้นเศษแก้วสะท้อนแสงไฟ น้ำตาไหลรินไม่หยุดจนเขาทรุดลงร้องไห้เสียงดัง ขณะเดียวกันเจ้าสาวกลับมานั่งเงียบอยู่ในห้องพักโรงแรมหรู ห้องเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้แต่งงานที่เริ่มโรยเช้า เธอเปิดกล่องกำไลแก้วที่ถอดออกมากองเต็มโต๊ะ มือสั่นหยิบกำไลวงหนึ่งที่มีรอยร้าวแตก เสียงแตกร้าวเหมือนกระซิบเตือนว่าความลับใกล้แตกสลาย โทรศัพท์ของเธอสั่นเผยข้อความสั้นเพียงสองประโยค ข้อความบอกว่าเธอควรเงียบมิฉะนั้นจะไม่มีวันได้ออกไป เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึมร่างกายสั่นสะท้าน สายลมแรงพัดกระจกหน้าต่างสั่นดังรัวราวกับเสียงเตือน เธอรู้ดีว่ามีคนกำลังจับตามองอยู่ตลอดเวลา เสียงฝีเท้าเดินผ่านห้องโถงโรงแรมชวนให้ขนลุก ใครบางคนหยุดยืนหน้าห้องเธอก่อนเสียงเงียบหายไป เธอรีบดับไฟทั้งหมดทิ้งตัวลงกับเตียงอย่างระแวดระวัง ในความมืดดวงตาของเธอกลอกไปมาเหมือนสัตว์ถูกล่า และในเงาสะท้อนกระจกเธอเหมือนเห็นร่างผู้ชายยืนอยู่ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น แต่เมื่อหันกลับไปกลับว่างเปล่า เสียงสายฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดเหมือนสัญญาณลางร้าย ไม่มีใครรู้ว่าความลับนี้กำลังนำไปสู่หายนะใหญ่กว่าเดิม นี่คือ part สามของเรื่องที่ต่อจากตอนที่สองครับ เช้าวันต่อมาเมืองโตรอนโตยังคงปกคลุมด้วยหมอกฝนหนาทึบ เสียงไซเรนรถพยาบาลดังห่างไกลประสานกับเสียงนกกาที่บินวน อากาศชื้นเย็นจนเสื้อผ้าที่ตากไว้ไม่แห้งสนิท เจ้าบ่าวเดินช้าบนถนนเหมือนคนไร้แรงหมดสิ้นความหวัง ใบหน้าเขาซีดเซียวเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืน กลิ่นควันจากร้านกาแฟข้างทางชวนให้เวียนหัวมากกว่าหอม เขาหยุดยืนที่ป้ายรถเมล์จ้องมองถนนอย่างเลื่อนลอย ภาพถ่ายเจ้าสาวในงานแต่งยังวงเวียนหลอกหลอนในหัว เสียงหัวเราะเย็นของชายลึกลับเมื่อคืนยังดังก้องไม่หยุด ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่นแรงจนสะดุ้ง หน้าจอขึ้นข้อความเพียงประโยคสั้นที่ทำให้เขาชะงัก ข้อความบอกว่าคืนนี้ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดโปง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทาหม่นชวนให้ใจวิววาบ หัวใจเต้นแรงจนมือสั่นกำโทรศัพท์แน่นแทบแตก ขณะเดียวกันเจ้าสาวนั่งในห้องสอบสวนของสถานีตำรวจ ห้องเล็กเต็มไปด้วยกลิ่นหมึกและเหล็กเย็นจากเก้าอี้ ดวงตาเธอแดงก่ำแต่ยังพยายามรักษาท่าทางสงบ ตำรวจหญิงยื่นรูปถ่ายแต่งงานหลายชุดตรงหน้าเธอ เสียงถามกดดันดังขึ้นว่าทำไมจึงแต่งงานซ้ำหลายครั้ง เจ้าสาวหลับตาลงสูดหายใจลึกเหมือนหาคำโกหกใหม่ ริมฝีปากเธอขยับแต่เสียงกลับติดขัดกลางลำคอ ตำรวจชายอีกคนยกแฟ้มเอกสารหนาวางลงบนโต๊ะดังปัง เอกสารภายในคือหลักฐานการย้ายถิ่นฐานปลอมหลายรายการ ชื่อและรูปของเธอปรากฏชัดเจนในทุกหน้ากระดาษ เหงื่อไหลซึมออกจากไรผมแม้อากาศในห้องเย็นเฉียบ เธอพึมพำว่าไม่รู้เรื่องแต่แววตาเริ่มหวั่นไหว ทันใดนั้นโทรศัพท์ตำรวจดังขึ้นกลางห้องสอบสวน สายรายงานว่ามีเหตุทะเลาะรุนแรงในอพาร์ตเมนต์เจ้าบ่าว เสียงสั่งการดังชัดรีบให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบทันที เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนเจอฝันร้าย เธอรู้ดีว่าเขาอาจค้นพบความจริงก่อนที่เธอจะหยุดได้ ที่อพาร์ตเมนต์เล็กเสียงของแตกดังสนั่นทั่วห้อง เจ้าบ่าวขว้างเก้าอี้ใส่กำแพงจนเสียงไม้แตกหัก เขาหยิบรูปถ่ายจากกองขยะขึ้นมาดูทีละใบ แต่ละภาพคือใบหน้าของผู้ชายแปลกหน้ากับเจ้าสาว เลือดในกายเดือดพล่านเหมือนไฟลามไม่อาจดับ ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูสามครั้งทีแรง เขาชะงักหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เสียงชายแปลกดังลอดเข้ามาเบาแต่ชัดเจน เสียงบอกให้เปิดประตูเพราะความจริงรออยู่ข้างนอก เจ้าบ่าวลังเลก่อนค่อยๆหมุนลูกบิดด้วยมือสั่น ประตูเปิดเผยให้เห็นชายวัยกลางคนเมื่อคืน ชายคนนั้นถือแฟ้มเอกสารหนาและซองจดหมายมากมาย กลิ่นบุหรี่แรงจากเสื้อคลุ้งเข้ามาในห้องทันที เขายื่นเอกสารให้พร้อมพูดเสียงเข้มว่า เธอมีสามีจริง เจ้าบ่าวเปิดแฟ้มมือสั่นจนกระดาษแทบร่วงหมด ข้างในคือสำเนาทะเบียนสมรสจากอินเดียพร้อมลายเซ็นชัด ใบหน้าของเจ้าสาวยิ้มหวานยืนคู่ชายอีกคนในชุดพิธี เจ้าบ่าวตัวสั่นหัวใจร่วงเหมือนถูกทุบแตกเป็นเสียง น้ำตาไหลไม่หยุดเมื่อความจริงกระแทกเต็มสองตา ชายวัยกลางคนพูดว่า เธอไม่เพียงหลอกแต่ฆ่ามาแล้ว คำพูดนั้นเย็นเฉียบเหมือนมีดกรีดกลางใจ เจ้าบ่าวถามเสียงสั่นว่าหมายถึงอะไร ชายคนนั้นหยิบภาพถ่ายอีกชุดโยนลงบนโต๊ะ ภาพเป็นงานแต่งเก่าในบ้านชนบทอินเดียที่มืดทึม เจ้าสาวในชุดแดงยืนข้างชายอีกคนที่ไม่เคยเห็น แต่ภาพถัดมาคือศพชายคนนั้นจมกองเลือดกลางถนน เจ้าบ่าวอ้าปากค้างมือกุมหน้าอกหายใจติดขัด เสียงกรีดร้องจากความกลัวหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบวูบก่อนดับสนิท ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมีเพียงเสียงลมหายใจหนัก เสียงฝีเท้าใครบางคนดังเข้ามาใกล้จากทางเดินยาว เจ้าบ่าวหันมองประตูที่เปิดค้างด้วยสายตาหวาดผวา ร่างหนึ่งก้าวเข้ามาในเงามืดพร้อมกลิ่นน้ำหอมคุ้นเคย มันคือเจ้าสาวที่ยืนอยู่ตรงนั้นในความเงียบ ริมฝีปากเธอโค้งยิ้มแต่ดวงตาเย็นเฉียบไร้แววรัก เธอพูดเสียงต่ำว่าเขาไม่ควรรับรู้เรื่องพวกนี้ ชายวัยกลางคนชักปืนพกออกมาเล็งตรงไปที่เธอทันที เสียงตะโกนให้หยุดก่อนทุกอย่างจะสายเกินกว่าจะแก้ไข เจ้าสาวหัวเราะเบาๆเสียงสะท้อนในห้องมืดน่าขนลุก เธอเอื้อมมือไปหยิบมีดเล็กจากชายเสื้อที่ซ่อนอยู่ ใบมีดสะท้อนแสงไฟกระพริบชั่วขณะเหมือนสายฟ้า เจ้าบ่าวกรีดร้องบอกให้ทุกคนหยุดแต่ไม่มีใครฟัง เสียงปืนดังสนั่นหนึ่งนัดก้องสะท้อนทั้งตึก กระจกหน้าต่างสั่นสะเทือนเสียงนกกาบินกระพือปีกโผหนี กลิ่นดินปืนลอยอบอวนเต็มห้องอับอากาศ แต่เมื่อแสงไฟกลับคืนไม่มีใครล้มลงแม้แต่คนเดียว เจ้าสาวยืนยิ้มสงบเลือดหยดเล็กปรากฏบนปลายมีด ชายวัยกลางคนหันมามองเจ้าบ่าวสีหน้าเปลี่ยนเป็นตกใจ เขากระซิบว่าเกมนี้อันตรายยิ่งกว่าที่คิดไว้มาก และคืนนี้ไม่มีใครสามารถหนีออกไปจากเรื่องนี้ได้อีกแล้ว นี่คือ part สี่ของเรื่องครับ กลิ่นดินปืนยังลอยฟุ้งในอพาร์ตเมนต์ที่มืดสลัว เสียงหายใจถี่ของทุกคนดังประสานกับเสียงฝนข้างนอก เจ้าบ่าวยืนนิ่งตัวสั่นราวกับกำลังจะล้มลง ชายวัยกลางคนยังถือปืนเล็งตรงแต่ดวงตาสั่นไหว เจ้าสาวเช็ดเลือดบนปลายมีดด้วยมือสั่นน้อยๆ เธอยิ้มเย็นเหมือนคนที่ไม่รู้จักความกลัว เจ้าบ่าวถามเสียงแตกว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับเขา เสียงของเขาสะท้อนกำแพงห้องร้างราวกับเสียงร้องขอชีวิต เจ้าสาวก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมผสมเหล็กสนิมชวนอาเจียน เธอพูดเบาๆว่าเขาไม่ใช่เหยื่อคนแรกและไม่ใช่คนสุดท้าย ชายวัยกลางคนตะโกนห้ามดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาเผยว่าตนเองคือพี่ชายแท้ของเจ้าสาว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่ห้องมืดจนทุกคนตะลึง เจ้าบ่าวหันขวับดวงตาเบิกกว้างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ชายวัยกลางคนย้ำว่าเขาตามน้องสาวมาตลอดหลายปี เธอใช้การแต่งงานเป็นเครื่องมือสร้างเครือข่ายลับในแคนาดา แต่เบื้องหลังมีการฆาตกรรมที่ปิดปากเหยื่อทุกครั้ง เจ้าสาวหัวเราะเสียงต่ำสั่นสะท้านจนขนลุกไปทั้งห้อง เธอบอกว่าพี่ชายไม่เคยเข้าใจว่าเธอทำเพื่ออะไร เสียงมีดขูดโต๊ะไม้ดังแหลมบาดหูทุกคน เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังจนชนกำแพงชื้นที่เย็นจัด ภาพใบสมรสปลอมและภาพศพผุดขึ้นในหัวเขาไม่หยุด ชายวัยกลางคนยกปืนขึ้นสูงเหมือนเตรียมจบเกมทั้งหมด แต่ทันใดนั้นไฟในห้องดับสนิทเสียงคลิกดังวูบเดียว ความมืดหนาแน่นปกคลุมราวกับโลกถูกกลืนทั้งห้อง เสียงกรีดร้องสั้นแหลมดังขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เสียงของตกกระแทกพื้นดังสนั่นตามมาทันที เจ้าบ่าวคลำทางมือเจอของเหลวอุ่นเหนียวเกาะเต็มฝ่ามือ กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบอาเจียนตลบอบอวนทั้งห้อง ไฟกระพริบติดขึ้นอีกครั้ง เผยภาพสยองตรงหน้า ชายวัยกลางคนล้มลงเลือดไหลนองพื้นจากบาดแผลลึก ปืนในมือร่วงกลิ้งไปกระทบขาโต๊ะดังเอียด เจ้าสาวยืนหอบมือเธอเปื้อนเลือดเหมือนเพิ่งแทง ริมฝีปากเธอมีรอยยิ้มชั่วร้ายที่น่าขนลุก เจ้าบ่าวตัวแข็งมือสั่นไม่อาจเชื่อสิ่งที่เห็น เจ้าสาวพูดเบาๆว่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดเธอได้อีกแล้ว เสียงฝนด้านนอกดังหนักเหมือนกลองสงครามเคาะไม่หยุด เจ้าบ่าวก้าวไปคว้าปืนแต่เจ้าสาวเหยียบไว้ก่อน เธอก้มลงกระซิบว่าเขาคือชิ้นสุดท้ายของแผนทั้งหมด คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาเหมือนถูกบีบจนแทบแตก ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังสนั่นสั่นสะเทือนทั้งห้อง เสียงตะโกนเป็นภาษาอังกฤษแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ เจ้าสาวชะงักหันขวับไปทางประตูด้วยสายตาว่างเปล่า เจ้าบ่าวเห็นโอกาสรีบพุ่งไปผลักเธอเต็มแรง ร่างทั้งคู่ล้มลงบนพื้นเลือดกระจายเลอะเสื้อผ้า ตำรวจพังประตูเข้ามาพร้อมไฟฉายและเสียงปืนเล็งตรง แสงไฟสว่างวาบเผยภาพโกลาหลในห้อง ชายวัยกลางคนนอนตายเลือดยังไหลไม่หยุด เจ้าสาวถูกตรึงกับพื้นดวงตาเธอเบิกกว้างแต่ยังยิ้ม เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนให้ทุกคนหยุดขยับทันที เจ้าบ่าวชูมือขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เขาตะโกนว่าเธอคือฆาตกรเธอหลอกทุกคนมาตลอด ตำรวจรีบเข้ามาล็อกแขนเจ้าสาวด้วยกุญแจมือเหล็ก เสียงเหล็กกระทบกันดังชัดเจนก้องสะท้อนทั้งห้อง แต่เจ้าสาวหัวเราะเบาๆเหมือนไม่สะทกสะท้าน เธอพูดทิ้งท้ายว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักเหมือนถูกตรึงไว้ทันที ตำรวจหญิงถามว่าหมายความว่าอย่างไรแต่เธอไม่ตอบ ดวงตาเจ้าสาวมืดลึกเหมือนซ่อนบางสิ่งที่น่ากลัวกว่า เจ้าบ่าวยืนสั่นรู้สึกว่าลมหายใจในห้องหนาวเย็นลง เสียงฝนยังคงตกหนักไม่หยุดเหมือนคำสาปจากฟ้า และคำถามใหม่ผุดขึ้นว่าใครกันแน่คือผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง เพราะเจ้าสาวเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในเกมที่ใหญ่กว่า